ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการสนทนาภาษาญาติธรรมดำเนินรายการโดยสุขุมานและคณะญาติธรรม
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับรายการสนทนาภาษาญาติธรรมทาง FM 89.35 เมกะเฮิรตซ์คลื่นพิทักษ์ศาสนวงศ์ของวัดตรีวิสุทธิธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราค่ะก็มีญาติธรรมที่น่ารักอีกสองท่านนะคะเข้ามาร่วมสนทนากับเราค่ะสวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะทั้งสองท่านนี้นะคะก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่สนุกสนุกค่ะที่วัดตรีวิสุทธิธรรมค่ะทำไมถึงบอกว่าเป็นประสบการณ์สนุกสนุกเพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้ไปทดลองทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันมาค่ะก็คือฤาษีดัดตนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อทั้งสองท่านนี้เข้ากิจกรรมฤาษีดัดตนแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ เอาพี่เมย์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะคะแล้วก็ ในการบริหารร่างกายอ่ะมันจะได้ฝึกการหายใจไปด้วยแล้วก็ฝึกในด้านการบริหารร่างกายไปด้วยอะค่ะ
ก็ถ้าส่วนของหนูก็คือเหมือนให้การออกกำลังกายแต่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดูเหมือนจะไม่เหนื่อยมากแต่มันจะเหนื่อยมาก เพราะว่าเหมือนว่าเราได้บริหารร่างกายได้ทุกส่วนแล้วก็ได้หายใจถูกวิธีจะทำให้แบบเหมือนการหายใจหรืออะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบร่างกายเราดีขึ้นแล้วเราก็จะเหงื่อออกแล้วเราก็จะเหนื่อยด้วย
ค่ะเพราะว่าลมเนี่ยมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของร่างกายใช่ไหมเพราะว่าลมการเดินถ้าเราขาดลมก็ตายแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่มีลมหายใจก็เท่ากับเราตายแน่ๆถ้าในระบบของการร้องเพลงหรือว่าในระบบของเขาเรียกว่าอะไรนะการฝึกเสียงเนี่ยเขาบอกว่าลมเนี่ยมีผลแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าทำไปทำมาถ้าใช้เสียงผิดเนี่ยก็คือการออกลมเสียงผิดเนี่ยจะทำให้เสียงเสียเลยนะคะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่ามันต้องออกมาจากที่ท้องใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าออกเสียงผิดก็คือออกมาจากที่คอ
ใช่ค่ะ คอขาดเลย
ทำให้กล่องเสียงขาดอีก
เส้นเสียง
อืม
ใช่ไหมคะโหดังนั้นแปลว่าการหายใจเข้าหายใจออกนั้นมีความสำคัญต่อร่างกายมากบางคนบอกว่าเอ๊ะการหายใจมันเป็นสำหรับคนทำสมาธิอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าสำหรับคนที่เรียนร้องเพลงอย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายของเราอย่างดีไม่ว่าคนจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติการหายใจที่ถูกต้องจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้นมันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ แล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงคะ
มันดีขึ้นได้ยังไงถ้าเกิดว่าร่างกายของเราเนี่ยไหลเวียนอารมณ์เข้าไปใช่ไหมคะมันก็ทำให้ธาตุเราหมุนเวียนอย่างถูกต้อง คล้ายๆกับว่าอวัยวะแต่ละส่วนของเราเนี่ยมันก็จะ เคลื่อนไหวมีการเปิดจักระอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะเปิดจุดต่างๆทำให้ลมมันเข้าไปทุกส่วนของร่างกายอย่างที่เราบอกว่าสิ่งที่กักเก็บไว้ในร่างกายก็มีการหมุนเวียนออกมาแต่ถ้าเราหายใจผิด
อ๋อ
มันก็เท่ากับว่ามันกักเอาไว้อะใช่ไหมคะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นทางของการละครหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้เสียงผิดก็จะเจ็บคอไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอันนี้คือเป็นอีกในทางศาสตร์หนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนละ คล้ายๆกับว่าคนละเรื่องแต่เป็นเรื่องเดียวกันก็คือว่าถ้าเราใช้เสียงผิดเราไม่เอาเสียงออกมาจากท้องไม่เอาเสียงให้มันไหลเวียนออกมาจากข้างในตัวเราแต่เอาเสียงเปล่งเสียงออกมาอย่างเจ็บคอเนี่ยก็จะทำให้เราใช้เสียงได้ไม่นานแล้วเสียงเราก็จะเสียเพราะว่ามันจะทำให้เราเจ็บคอเสียงเราที่สวยๆก็จะกลายเป็นว่าไม่สวยไปในทันที ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะพี่เมย์เป็นบ่อยมากเลยแสดงว่าพี่เมย์ตอนสวดมนต์นี้ใช้เสียงออกเสียงผิดหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่มีแบบอาการออกเจ็บคอเนี้ยจริงๆแล้วถึงจะออกผิดยังไงก็ตามเป็นการสวดมนต์ก็ สรรเสริญว่าดีเพราะว่าถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่ดีแล้วนะคะแต่ว่าพี่เมย์อาจจะลองเข้าไปเรื่อยๆเพราะการสวดมนต์จริงๆแล้วมันคือการปรับธาตุของร่างกายอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราท่องไปเรื่อยๆมันจะเข้าจังหวะเหมือนวันนั้นที่พี่ดังเคยเล่าหรือเปล่าคะว่าตอนแรกเจ็บคอมากเลยสวดมนต์แต่อยู่มันเหมือนมี เสียงอะไรไม่รู้ออกมาจากลมข้างในมันเป็นเสียงที่มาจากในตัวไหนลองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
คือวันนั้นท่องสวดอิติปิโส108อยู่อะค่ะแล้วก็แบบสวดแบบเป็นจังหวะที่แบบถือได้ว่าแบบเร็วมากเพราะว่าแบบสวด108ก็สวดกันสนุกสนานเลย ก็สวดกันแบบเร็วมากๆแต่ก็แบบทันแล้วก็คือตอนแรกที่สวดเนี่ยคือวันก่อนๆเนี่ยจะเจ็บคอมากเลยจะแบบพูดไม่ค่อยได้เพราะแบบเราสวด108จบเนี่ยโหมันก็จะนานมันก็จะพูดไม่ได้เนี่ยเจ็บคอมากแต่วันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เกิดอะไรเหมือนมีลมมาจากในร่างกายของเราตรงไหนไม่รู้อะค่ะแบบเหมือนมันเข้ามันออกมาเองอะมันไม่ได้มาจากคอเราอะมันมาจากลมในร่างกายเราค่ะก็เลยแบบทำให้แบบไม่เหนื่อยไม่เจ็บคอแล้วก็แบบ ไม่ ไม่เหนื่อยไม่เจ็บคอเลยค่ะมันจะทำยิ่งทำให้สนุกแล้วก็แบบเหมือนเราก็ได้บริหารลมในท้องเราไปด้วยแล้วก็ยิ่งสนุกสนานแล้วอย่างนี้หนูถามพี่ขวัญว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะอาจจะเกิดว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยทำไอ้นี่ด้วยไหมคะเออฤาษีดัดตนด้วยไหมคะเพราะว่ามันเป็นก่อนที่หนูหลังที่หนูทำฤาษีดัดตนนะคะ
ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าการสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการบริหารลมบริหารร่างกายของเราในหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
เมื่อกายพร้อมใจพร้อมกำลังทั้งกายทั้งใจพร้อมสิ่งที่มันออกมามันก็สมบูรณ์แบบดังนั้นบางคนก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฤาษีดัดตนบางคนถ้าบอกว่านั่งสมาธิไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้มันง่วงบ้างมันรู้สึกร่างกายไม่ ไม่พร้อมอ่ะเขาก็บอกว่าให้ลุกเดินจงกรมสิเป็นการปรับท่าให้ร่างกายของเราเข้าที่เข้าทางเราก็จะสามารถที่จะปฏิบัติได้ดีขึ้น
ใช่แล้วก็หนูได้ยินวันนั้นหนูไปฟังพระ
ค่ะ
คือคุยกันเทศกันคุยกันระหว่างแม่ชีกับผู้ปฏิบัติอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าการเดินจงกรมเนี่ยเราก็เดินได้ทั้งสมาธิได้ทั้งการแบบเหมือนได้แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในทางนึงด้วยเขาบอกว่าเดินจงกรมแล้วเราจะลดความอ้วนได้
อืม
เพราะมันเป็นการใช้ร่างกายของเราด้วยใช่ไหมคะพระธุดงค์ท่านถึงได้มีความแข็งแรงเนาะเพราะว่าท่านต้องเดินอยู่ตลอดเวลาบางองค์นี่ท่านเดินแบบเป็นหลายๆกิโลเลยด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการปฏิบัติทุกอย่างก็ดีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งหรือแม้กระทั่งนอนส่วนเรื่องหลับก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะหลับนี่คือสติไม่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือเป็นเรื่องของอีกเรื่องนึงดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในส่วนไหนก็มีข้อดีในของเราเองเพราะว่ามันจะกลับไปรวมกันอยู่ที่ตัวเดียวก็คือว่าความสงบของใจเราการมีสติรู้ตัวอยู่ในตัวเองอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนตอนที่หนูเดินจงกรมเนี่ยเท้าหนูเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเท้าหนูจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ
จ้า
ก็จะแบบ เท้าพลิกมาก็จะปวดบ้างอะไรบ้างแต่พอได้เดินจงกรมก็เหมือนว่าเราได้เขาเรียกว่าอะไรอะพี่ขวัญ
กายภาพบำบัดนะคะใช
ภาพบำบัดใช่ เรียกว่ากายภาพบำบัดในตัวเราก็แบบไม่ต้องแบบเดินเร็วมากแล้วก็ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินเหมือนว่าค่อยๆปรับกล้ามเนื้อปรับเส้นเอ็นเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ก็คือเริ่มเดินได้ขึ้นดีบ้างแล้ว
่ ค่ะอันนี้ต้องครั้นี้แอบทราบข้อมูลมาจากน้องนัทนะคะว่าก่อนที่เธอตั้งใจมาปฏิบัติธรรม9วันใช่ไหมคะ
ค่ะก็
เธอก็มีอุบัติเหตุนิดนึงก็คือว่าขามันพลิกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่สามารถหยุดยั้งความศรัทธาของเธอได้เธอก็เดินทางมาปฏิบัติธรรมนะคะอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยค่ะแต่ว่าอย่างนี้มาแล้วกายเจ็บอย่างนี้ใจเราเจ็บไปตามไหมคะ
ไม่ค่ะ
ยังไงล่ะคะ
คือหนูแบบจะไม่จะแบบ กายคือตอนแรกที่ยังไม่ปฏิบัติเนี่ยก็จะแบบโอ๊ยปวดท้องจังเลยโอ๊ยเหมือนกำลังจะตายชีวิตนี้ฉันกำลังจะตายเพราะปวดท้องปวดหัวแล้วแต่พอเหมือนได้ปฏิบัติเนี่ยได้มารู้ว่า จริงๆแล้วเหมือนเราได้มองตัวเองด้วยว่า ไอ้ที่เราปวดเนี่ย มันของเราเปล่าไอ้ที่เราเจ็บเนี่ยของเราหรือเปล่าคือก็เข้าใจนะคะว่าบางทีมันปวดมากๆเนี่ยก็เข้าใจว่ามันต้องปวดแหละแต่เราก็ต้องแบบอดทนหรือไม่ก็แบบ พิจารณาดีๆอย่างเงี้ยว่าเออมันไม่ใช่ของเรานะแล้วเท้าเนี่ยเจ็บเท้าเจ็บก็จริงแต่จิตเราไม่เจ็บด้วยนี่เราก็สามารถปฏิบัติได้อะไรได้ถ้าเท้าเราเจ็บเราก็ปฏิบัติอย่างอื่นก็ได้เช่นอาจจะนั่งสมาธิหรืออาจจะอะไรไปเพราะหนูก็เท้าเจ็บอะถ้าเรานั่งสมาธิไม่ได้เราก็นั่งเก้าอี้ก็ได้ถ้าเรานั่งพื้นไม่ได้คือมันมีวิธีการพลิกแพลงได้หลายอย่างที่ไม่ต้องทำแบบตามแบบฉบับตรงๆเลยเพราะว่าเราป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็ใครป่วยใครอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปฏิบัติ
อืม
มันเริ่มที่ใจนี่ใช่ไหมคะพี่เมย์มีอะไรจะเสริมในประเด็นนี้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าสมมติกายเจ็บ
อืม
แต่ว่าใจเราเนี่ยเราจะอยู่ยังไงได้
อืมพี่เมย์คิดว่ากายเจ็บเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นโรคหรือป่วยเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์นะน่าจะเป็นข้อดีในการที่จะมาดูกายให้เห็นความเป็นจริงเนาะ
ใช่
ให้พิจารณาข้อธรรมก็ได้
โอเคเอาใช่เลยใช่
อืมเนาะใช่ไหมอ่ะน้องนัทคิดว่าไงคะ
ก็ใช่ค่ะก็เหมือนกันเพราะว่าอย่างแบบ กายเราเจ็บเนี่ยเราก็ได้มองว่าเออสังขารเรานะมันไม่เที่ยงจริงเนาะแล้วแบบโอ้เดี๋ยวเราก็เจ็บเราเกิดมาเราก็เจ็บ เดี๋ยวมันก็เจ็บอีกพอเราหายมันก็จะเจ็บอีกเพราะว่าร่างกายเราหรือไม่ว่าจะสิ่งอื่นๆใดๆทั้งก็ตามบนโลกนี้มันไม่มีความเที่ยงเลยแม้แต่ตึกสูงๆก็ยังสามารถถล่มได้แล้วนะ
อ๋อ
กับตัวเราใช่ไหมคะที่มันจะไม่เจ็บเลยมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืม
ตึกที่เคยสูงที่สุดในโลกก็สามารถถูก
ถูกต้องถล่ม
ถล่มลงมาได้ต่อหน้าต่อตา
ภูเขาทั้งลูก
ก็โดนถล่มได้เหมือน
ก็ถูก
ได้
กัน
อ่าใช่ค่ะโอ้โหอย่างนี้แล้วตอนที่ทำฤาษีดัดตนเนี่ยค่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ทำอยู่อะ
คือหนูเนี่ยมีความรู้สึกว่าโหเราเนี่ยร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงเลยอะตึงไปหมดเลยคือถ้าหนูเห็นคนอื่นทำเนี่ยทำไมเขาตัวอ่อนจังเขาแบบโอ้ยทำไมไปซ้ายไปขวาง่ายบ้างแต่หนูโอ้โอ้โอ้ร้องตลอดเลยทั้งที่เองก็แบบอายุน้อยอยู่อายุ22เองทำไมร้องกันเนี่ยเพราะมันตึงไปหมดจะทำให้เรารู้ตัวเองเลยค่ะว่ากล้ามเนื้อเราเส้นเอ็นเรามันตึงมันยึดเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้ออกกำลังกายในการทำงานแต่ละวันของคนเราปัจจุบันเนี่ยโหทำแต่งานไม่ออกมาดูโลกไม่ออกมาดูตัวเองด้วยซ้ำไม่ออกกำลังกายไม่ดูตัวเองไม่ออกกำลังกายไม่กินอาหารที่เป็นประโยชน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้เป็นเกิดผลเสียแต่พอมาทำฤาษีแต่ต้นเนี่ยโอ้โหรู้ตัวเองเลยว่าตัวเองนี่ทำไมทำกับร่างกายเราอย่างนี้ทำไมเราไม่ออกกำลังกายบ้างเส้นยึดไปหมดเลยค่ะ
อืม ก็เหมือนว่าในส่วนที่เห็นเรือนที่อยู่ของจิตของเรานั่นเองเนาะว่าโอ้โห มันไม่แข็งแรงคำว่าไม่แข็งแรงน่าอาจจะเป็นว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายบ้างเราทานอาหารไม่มีประโยชน์เพราะอย่างที่เราคุยกันมาหลายครั้งนะคะพี่เมย์เรื่องของวัตถุว่าเรามักจะเห็นค่าของวัตถุแล้วก็อาหารที่มีราคาแพงแต่บางครั้งก็ไม่มีคุณค่าทางประโยชน์ที่มากพอสำหรับร่างกายของเราก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอได้โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่จะเป็นมากเพราะว่าชอบทานอะไรนะพี่น้องนัทฟาสต์ฟู้ด
ใช่ ฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลด์
อะไรอย่างนี้
ขบเคี้ยว
ครีม
อืม
ใช่ค่ะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแทนที่จะมีสุขภาพดีก็กลายเป็นว่าสุขภาพแย่ลงในขณะที่ต้องเสียเงินซื้อของราคาแพงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อืม
ที่หนูชอบอีกอย่างหนึ่งที่นี่คือ
ค่ะ
น้ำสมุนไพร
อ๋อ
นะคะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ต้องเล่าก่อนว่ามันเป็นยังไงคะน้ำสมุนไพรเนี่ย
น้ำสมุนไพรก็คือการ เอาสมุนไพรที่อยู่ในเมืองไทยเรานี่แหละไม่ต้องไปซื้อตามหลังบ้านเราก็มีอะไรก็มีก็เอามาต้ม หนูได้ยินว่าเขาต้มในหม้อดินแล้วมีหินใส่ลงไปด้วย
พอดิน
ค่ะ
แล้วก็คือแบบเอามาต้มแล้วคือพอเราต้มเนี่ยความร้อนจะทำให้สรรพคุณทางยาของ ในตัว
สม
สมุนไพรนะ
สมุนไพรเนี่ยมันละลายออกมาจะทำให้มีเนื้อตัวยาในนั้นอะรักษา อะไรได้ต่างๆนานาซึ่ง อันนี้ถ้าไม่ลองไม่รู้จริงๆค่ะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าของที่วัดเนี่ย ไม่ได้โฆษณานะคะแต่ว่าเป็นของที่สดแล้วก็แบบจริงๆเรียวๆคือข้างนอกเนี่ยไปแบบซื้อตามตลาดเนี่ยบอกของเราว่าเรียวนะโอ้โหกินเข้าไปน้ำ
เรียวนี่คือสดๆจริงๆมาจากสมุนไพรแท้ 100%
จริง 100%แบบแต่ว่าถ้าไปตามตลาดบอกเขาบอกเราว่าเนี่ยสมุนไพรไทย100%กินเข้าไปน้ำตาลทั้งนั้นแต่พอมานี่นะหนูไม่ได้กินน้ำตาลไม่ได้อะไรเลยคือแบบได้สมุนไพรจริงๆกินขาก็ขาจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เฮ้ยมันหูมันช่วยได้จริง
ค่ะ คือตอนแรกต้องบอกว่าตอนที่น้องๆมากันเนี่ยก็จะมีอาการว่าอุ๊ยน้ำอะไรใช่ไหม
ๆใช่
มีแบบเหมือนมีกลิ่นมีผักอันนี้ต้องให้ทั้งสองคนเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่เห็นน้ำสมุนไพรครั้งแรกนี่ยังไง
น่าสนใจ ตอนแรกก็เห็นเขาตั้งไว้อะเนอะก็เห็นสนใจ
เห็นมานานแล้วใช่ไหมคะ
เห็นนานแล้วแต่ทีแรกก็ไม่กล้ากินเพราะคิดว่าเอ๊ะสำหรับคนป่วยหรือเปล่าเรา
เห็น ขมหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าด้วยซ้ำ
ใช่แต่ก็เลยลองตักมากินเพราะ มันจะมีป้ายสรรพคุณบอกว่าอันนี้ทำมาจากตัวยาอะไรแล้วก็มีสรรพคุณอะไรบ้างแล้วก็นั่งอ่านเรียงไปทีละอันทีละหม้อทีละหม้อ
ใช่ กว่าจะได้หนูกับพี่เมย์นี่นั่งอ่านอยู่นั่งพิจารณาเราจะกินเลยดีอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็ ก็หาอันที่มันแบบใกล้เคียงกับตัวเรามากที่สุดแล้วก็
ใช่
ทดลองดื่มดู
ใช่แล้วตัวหนึ่งแต่ที่วัดนี่ขายดีมากตัวหนึ่งก็คือน้ำอะไรนะพี่เมย์จำชื่อไม่ได้
เออน้ำสำหรับล้างพิษใช่ไหม
เออใช่น้ำล้างพิษที่ทำให้ถ่ายอะค่ะโอ้โหหนูมาอยู่วัดเนี่ย หนูไม่ได้ถ่ายมา3 วันหนูก็นึกว่าแบบอุ้ยเราต้องแย่แน่เลยฉันไม่ได้ถ่ายเลยของเสียเต็มร่างกายหมดคือแบบโอ๊ยทำไมถึงไม่ถ่ายก็เลยลองไปกินน้ำเนี่ย สามไปกินวันเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โอ้โห เหมือนแบบเหมือนจุดพลุเลยต้องจุดก่อนจุดพลุจุดพลุได้นี่จุดแล้วเนี่ย
แบบชโย
ถ่ายแล้วแล้วแบบโล่งแบบเหมือนตัวเราโล่งอะเพราะว่าหนูได้ยินมาว่า
อืม
พี่แม่ชีอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าถ้าเราไม่ถ่ายเลยเนี่ย
ค่ะ